สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็หลายท่านได้เห็นการทำวิดีโอดูแลเรื่องของช่วงที่เพลี้ยจักจั่นนะครับแล้วพอดีไอ้ต้นนี้มันก็มีกรณีศึกษาที่สามารถที่จะนำมาแชร์ได้มันเป็นมะม่วงที่แบบเก่าโบราณโบราณเป็นมะม่วงเขาเรียกว่าเขียวเสวยที่ปลูกมาจากทาบกิ่ง ต้นนี้ก็มีอายุ ไม่น้อยกว่า10 ปีครับ ก็ถ้าเทียบกับตัวผมก็ประมาณ1คนโอบแต่ว่าต้นนี้เองเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของที่ว่า หลายท่านประสบปัญหากันว่า เจอในเรื่องของ ยางไหลนะครับโดยเฉพาะมะม่วงที่เป็นเขียวเสวยเนี่ยจะเจอส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้เราต้องมาดูว่าที่ผม สังเกตมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีตรงนี้ นะครับไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันเริ่มยางไหลออกมาแบบนี้นะครับนะฮะเปลือกแตกแล้วก็เริ่มมียางไหลออกมานะครับให้รู้ได้เลยว่าอาการแบบนี้นะครับก็คือ ท่านกำลังเจอในเรื่องของ เชื้อรานะครับที่เข้า ทำลายนะครับ เปลือกมะม่วงนะครับก็จะทำให้มันเกิดเป็นเชื้อราที่ ทำให้ต้นมะม่วงเสียหายแล้วมันจะลามไปเรื่อยแต่ว่าต้นนี้เองเนี่ยมันก็ยังถือว่า ไม่ค่อยได้มีคนมาดูแลเท่าไหร่นะครับเป็นต้นใหญ่ที่ปล่อยทิ้งมันเหลือต้นเดียวนะครับของสวน แต่ว่าก็พบอยู่ว่ามันเกิดอาการที่ เป็นเรื่องของยางไหลแต่เวลาเขาเรียกกันเขาเรียกว่าเปลือกแตกยางไหลมันจะมีอาการเปลือกแตกก่อนนะครับแล้วก็มียางไหลออกมาคราวนี้ในการที่เราจะทำการ รักษาก่อนนะครับการที่จะรักษา เมื่อเราพบอาการแล้วมันเกิดขึ้นนะครับเราก็ให้ใช้ มีดนะครับพอดีวันนี้ผมพกกรรไกรมามีดมาถากครับมาถาก สมมุติตรงนี้มันเป็นนะครับก็ทำการถากขูดมันออกจนเจอเนื้อเยื่อครับพอเจอเนื้อเยื่อเสร็จนะครับก็ให้ใช้สารคาเบนดาซิมครับ จะใช้เป็นแบบจากขวดเลยก็ได้แต่ถ้าเกิด ไม่อยากให้เปลืองนะครับก็ใช้เป็น1ต่อ1เช่น เราเทคาเบนดาซิม1ช้อนแกงนะครับก็ใส่น้ำไป1ช้อนแกงคนผสมให้เข้ากันแล้วก็ใช้แปรงนะครับ แปรงทาสีเนี่ยจุ่มนะครับแล้วก็ทาบริเวณแผลที่เราได้ทำการขูด เพื่อรักษาตรงนี้ไม่ให้มันลามไปที่อื่นนะครับส่วน อันที่2ก็คือว่าการที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดเป็นเปลือกแตกยางไหลเราต้องทำไงครับ กรณีแบบนี้คือเราจะต้องทำการตัดรักษาต้นเนี่ยให้มันโปร่งครับ จะทำให้โปร่งก็คือเราจะต้องมีการตัดแต่งประจำปี เหมือนที่ผมเคยพาทำก็คือ ตัดแต่งแบบ ฝาชีคว่ำนะครับฝาชีหงายครับฝาชีหงายก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ มันจะหงายขึ้นแบบนี้ พอหงายขึ้นแบบนี้ก็คือแสงเนี่ยมันจะสามารถลงมาได้ ถ้ามันลงมาที่กิ่งพวกอะไรได้พวกนี้เชื้อราที่จะเกิดขึ้นที่กิ่งเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเกิดน้อยนะครับ แล้วอีกอันนึง การที่ เราใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับกรรไกรตัดกิ่งแบบนี้นะครับ ถ้ากรณีที่ว่าเรามาพบว่าต้นนี้มันเป็นเราใช้กรรไกรตัดกิ่งเนี่ย สมมุติว่าเรามาตัดแบบนี้ครับ ตัดกิ่งแล้วนะครับ เราจะเอาไปตัดต้นอื่นที่มันไม่ได้เป็น เราควรจะต้องพ่นฆ่าเชื้อ เพื่อไม่ให้ ไวรัสหรือเชื้อราพวกนี้นะครับ มันติดไปกับกรรไกรเราแล้วไปติดที่ต้นอื่น เพราะว่าแค่กรรไกรนะครับ มันก็สามารถที่จะไปติดต้นอื่นได้เหมือนกัน ก็อันนี้พามาดูนะครับ แล้วก็มาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทางสวนเนี่ยเราได้มีการจัดการ รักษาต้นมะม่วงที่มันโบราณโบราณตรงนี้อยู่ที่มันเกิดโรคเนี่ยเรามีการรักษายังไงให้มันหายแบบนี้นะครับ ให้เปลือกมันกลับมาเป็นปกติแบบนี้นะครับ แล้วถามว่ามันมีโอกาสเกิดไหมถ้าเราไม่ได้ตัดแต่งมันเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเรารักษาให้ถูกทางนะครับ ก็จะสามารถทำให้ต้นมะม่วงเราเนี่ยมันอายุยืนนาน แล้วก็ ต้นมันไม่ตายด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ครับก็จะเป็นตัวอย่างที่พอดีมันอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นยางไหลครับ ก็จะมี เขาเรียกว่าเปลือกแตกออกมานะครับ แล้วก็มียางไหลออกมาแบบนี้เนี่ยครับ การรักษาก็คือให้เอามีดขูดตรงนี้นะครับ ขูดบริเวณนี้ แล้วก็ทำการทาสารที่ผมบอกก็คือคาเบนดาซิมนะครับ เพื่อรักษานะครับ ส่วนจุดอื่นๆที่เราได้มีการรักษาไปแล้วเนี่ยก็จะหายนะครับ ก็เปลือกก็จะกลับมาเป็นปกติ แต่ว่าถ้าเราไม่รักษาเนี่ยมันจะลามกินไปเรื่อยนะครับ ก็จะทำให้ต้นเนี่ยมันตายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ